ไฟ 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 คุณ คุณเห็นน้องผมไหม เห็นฝ้ายไหม คุณได้ยินเสียงฝ้ายไหม เห็นฝ้ายไหมเนี่ย คุณ ได้ยินเสียงฝ้ายไหม
ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว คุณ มาทำอะไรตรงนี้
มารอ
คุณมารออะไรตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีบางอย่างบอกให้ฉันมารอ
คุณไม่ต้องรอหรอก คุณไปกับผมดีกว่า ยังไงเราก็ช่วยกัน ออกไปจากที่นี่เถอะ ดีนะที่ผมมาเจอ เนี่ยคงนั่งอยู่อย่างเงี้ยแหละคุณ
พี่กอบ
ฝ้าย ฝ้าย พี่ขอโทษ ที่พี่หาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆให้ฝ้ายไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกเขาขอโทษพี่ด้วยที่เขาต้องทำให้พี่ลำบากต้องมาออกตามหาเขาอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะแค่เขามีพี่เขาก็พอใจแล้วตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเขาไม่อยากได้หรอก
ฝ้ายเราอย่าหนีพี่ไปไหนอีกนะ เอ้าคน คนที่เจอ
ใช่ คุณรู้ทางออกจากป่านี้ไหม
ไม่รู้อะครับแต่ผมมาจากทางนี้มันเป็นหน้าผา ลองไปทางนี้กันดีกว่า
งั้นไปก็ได้เดี๋ยวจะมืด เฮ้ยนี่คุณ นี่มันที่เดิมไหมเหรอสามรอบแล้วนะ ไหนบอกรู้ทางไง
ก็ผมก็ไม่รู้ คุณรู้คุณก็มานำดิ
ก็ผมไม่รู้ไงผมถึงไม่นำ ไม่ใช่ว่าไม่รู้แล้วเสือกไปนำอีก
แต่ทำไมอ่ะ
แล้วจะเอายังไงอะ
นี่นี่นี่ปัด
ยังไงทำไม
เฮ้ย
มันเป็นยังไงฮะ
ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย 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 ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยอ่ะ
คุณ เมื่อกี้ผมขอโทษ
อืม ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมต้องทะเลาะกันด้วยอ่ะ